โอ้จบจากสาขาหยัง
ไอที
ถามมาโดนสี่ปีโห
สาขาวิศวกรรมศาสตร์
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาอยู่งานรับปริญญาอยู่สะหวันนะเขตเนาะ ม.สวรรค์ อ่า อ่ะมาเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศข้างใน ว่าม่วนอยู่บ่
มีพวงเท่าไหร่ก็แปดสิบ แต่มีเงินมีเงินไผเนี่ย ฮะ เออเก้าสิบห้าสิบ เอาห้าสิบเนาะ แต่แต่ขายแปดสิบพัน
ใจ
สร้างเฮ็ดเนาะเอาเงินเฮ็ดเอาเนาะว่าคือแล้วคือแล้ว
เอาเงินไปพวก
แม่นเจ้าเลย
เอาเงินไปพวกเป็นสินค้า
ถูกต้องใครก็ไปเอาแนวอื่นเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังย่างเข้าไปในงานรับปริญญา หรือว่าพี่น้องชาวลาวเขาฮ้องว่างาน รับใบประกาศ โอ้ ข้างในคนก็หลายนะ ญาติพี่น้องเนาะมาแสดงความยินดี กับ บัณฑิต แต่ละคนก็ได้เงินเต็มเลย
เจ้าซื้อหยัง
อ่าชื่อชื่อแท้หรือชื่อ
ซื้อแรกซื้อลิงก็ได้
ชื่อลินชื่อนุ่น
ซื้อเลนซื้อนุ่น
โดย
เออจบสาขาหยัง
อ่าบริหารขนส่ง
บริหารขนส่ง
แม่น
ไม่ ผมรู้สึกไปได้จบเลยดีใจแห้งเว้ย
ดีใจ ถามมาโดนสี่ปีโห
สี่ปีจบก้าวจบเลยสี่ปี สมัครงานหยังบัดนี้เฮ็ดเวียก
เอ่อก็น่าจะเฮ็ดเกี่ยน หาเวียกที่แบบว่าแม่นเกี่ยวกับสายที่ตัวเองเรียนแน่
โอ้สายขนส่ง
แม่น
คักแล้วบัดนี้เนาะได้เรื่องแล้ว หมู่หมู่หมู่จบกันหลายคนอยู่บ่
ก็หลายอยู่ไดหลายอยู่ แม่นปีนี้หลาย
มีหลายเอาขอให้ อันน่ะโชคดีสมความปรารถนาแล้ว
โดย
จะจบไปก็ได้ได้ให้ได้เฮ็ดเวียกไว้เนาะ
โดยขอบใจ
เอ่อสบายดีเจ้าซื้อหยัง
ชื่ออ้อน
ซื้ออ้อน โอ้จบจากสาขาหยัง
ไอที
ไอทีโอ้เฮียนมันสี่ปีเนาะ เฮียนยากบ่
กะกะยาก
มีความรู้สึกจังไดมื้อนี้ฮะ
ดีใจแล้วก็
ดีใจแฮง
รอดมาแล้ว
เออเพื่อสิรอดมา
แล้ว
มันง่ายเนาะเว้ย
ล้มลุกคลุกคลาน
เอาบ้านบ้านอยู่นี่เลยบ่อยู่สวรรค์นี่
โดย
เออสี่ปีเนาะเว้ยมันง่ายเนาะบ่ได้จบไปได้หาเวียกได้ไปเนาะเฮ็ดหยังยังบ่ได้
อ่าว่าสิเข้าธนาคาร
โอ้เอาขอให้ขอขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอืมเอาขอบใจหลายๆสำนีได้จาก
อ่าดีใจหลายแล้ว
ดีใจหลาย
จบการศึกษาอ่าห้าปีที่รอคอย แต่ว่าจบ
จบแล้วสิไปเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
อ่าสิไปเฮ็ดเวียก
ได้
อ่าสัมภาษณ์
ในความรู้สึกที่อยากสิไปเฮ็ดหยัง
อ่าเขาเป็นอัน leader อยู่ห้องงาน
อ๋อเป็น leader
สามโมงสัมภาษณ์เวียก
สามโมงสัมภาษณ์เวียกอีก
ของมื้อนี้
เอามื้อนี้เลย
แม่น
ว่าคือมันแท้ว่ะเออเอาขอขอให้โชคดีและอยู่ดีมีแฮงอืมสมความปรารถนาไปประกาศนี้เนาะเออ
อ่ามื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีกับน้องบาวีเนาะชื่อว่าอะไรเลยวะอ่าสุริยาเนาะอ่ะโอ้รวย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 แล้วเนี่ยเนาะ
เป็นจังได
พระอาจารย์ซื้อหยัง
เอ่อพระอาจารย์อุดรบุตรสมหวัง
บ่สมหวังจบจากสาขาหยัง
สาขาวิศวกรรมศาสตร์
สาขกรรมศาสตร์อ๋อเรียนสี่ปีหรือห้าปี
แม่น สี่
สี่ปีพอแห้งอีหลายเรือเนาะ โอ้ยดีใจนำหลายที่ที่จบเนาะความรู้สึกเดือนนี้เป็นจังได
โอ้ดีใจดีใจหลาย
เพื่อสิรอดมาได้มันไง
แม่นแม่นอีหลากอีเรือคือกัน
จบเลยสิไปต่อใส่บัดนี้เรียนต่อบ่
โอ้ บ่อยู่วัดคือเก่านี่แหละ
อ๋ออย่ารอพี่เรียนต่อปโทไปหยัง
โอ้คิดพิจารณาตื่มอีกคนนี้กัน
อืมโอ้พระอาจารย์พักอยู่ในสวรรค์นี่เหรอ
แม่นแม่นอยู่วัดโพธิ์สวรรค์ธรรมวาส
เอานมัสการขอบขอบขอบใจหลายขนาดนั้น
จ้ะ
สบายดี
โดย
ชื่อชื่อหยัง
สื่อไพรัตวิไลศักดิ์
เวลาวิไลศักดิ์
โดย
เออจบจากสาขาหยัง
อ่าสาขาบริหารการท่องเที่ยวและการโรงแรม
อ่าเรียนเรียนจักปี
อ่าสี่ปี
สี่ปีเพื่อจบมาง่ายเนาะ
แม่นแต่สิมาฮอดมื้อนี้ก็บ่แม่นของง่ายค่ะนะต้องแบบ อืมอืมดีใจหลาย
จบเลยจบเลยกะว่าอนาคตสิไปเฮ็ดหยัง
อืมยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
คาดว่าสิเฮ็ดธุรกิจส่วนโตหั้นแหละ แต่ก็ยังคิดอยู่
อ้าวขอบใจหลายๆขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานครับเอาวนวนวนกล้องวนวนกล้องเอาลงต่ำๆอ๋ออยู่คนละทางอยู่ข้างหน้าเออ
อันนี้ก็บรรยากาศในหอประชุม
อันนี้ก็ภายใน
วัฒนธรรมเนาะ
ขอรับปริญญา
อ่าเขาก็เฮ็ดพิธีมอบใบประกาศ แล้วแล้วแหละ คนก็กำลังถ่ายรูปทั้งเทิงเวที อ่า นั่งดิ้นนั่งคุยกัน เป็นบรรยากาศอบอุ่นอีกแบบหนึ่ง อ่า ทั้งเทิงเวทีก็แสงไฟก็งาม ไปถ่ายรูปก็งาม อ่ะ มื้อนี้ก็แล้วแล้วนะครับ กำลังเดินทางเมือเฮือน เมือสลองอยู่เฮือนบ่าววีเด้อมื้อนี้นะ
เออ
ได้ภารกิจเนาะตะแลง
คือสิต้มไก่ต้มกาไปซั่นแหละ
อ๋อ โอเค อ่า โอเค พบกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ สบายดี สบายดี